สนับสนุนโดย True เครือข่ายอัจฉริยะอันดับหนึ่ง การันตีโดย เอ็น พี อี อาร์ เอฟ รางวัลระดับโลก สี่ ปีซ้อน
ส่องคอมเมนต์ชาวเน็ตหลังแต้ว ณฐพรโพสต์ภาพคู่เปิดตัวไฮโซณัย
คริส หอวังจัดให้ไม่ยั้งแซ่บจนทะเลเดือด
ช่องเจ็ดร่อนจดหมายฉีกสัญญาแพนสุรเกียรติ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่ Good Morning Inside เช้าข่าวบันเทิง เช้านี้อยู่กับพวกเราสองคนพระแพรนิวค่ะ
ติดตามพวกเราได้ทั้ง สาม ช่องทางนะคะ True Insight เอช ดี True for You แล้วก็ True ไอ ดี ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกของเราในเช้าวันนี้เลยดีกว่านะคะ กับนักร้องลูกทุ่งที่ต้องบอกว่าเป็นนักร้องกตัญญูอีกหนึ่งคนสำหรับคุณไผ่ พงศธรนั่นเองล่าสุดนะคะ
ค่ะ
ได้มีการสร้างบ้านปลายนาให้กับคุณแม่ด้วยละค่ะ
ไผ่ พงศธรนักร้องลูกทุ่งคนดังขวัญใจแฟนเพลงที่ไม่ว่าจะมีชื่อเสียงโด่งดังเพียงใดก็ไม่เคยลืมวิถีชีวิตบ้านเกิดยังทำตัวติดดินเหมือนเช่นเคยแถมเป็นที่รู้กันเรื่องความกตัญญูไม่ลืมพระคุณพ่อแม่มีโมเมนต์น่ารักน่ารักอบอุ่นร่วมกับคุณแม่และครอบครัวมาให้เห็นกันบ่อยๆค่ะ ล่าสุดนะคะหลังจากที่ได้ลงทุนสร้างบ้านนาริมทุ่งหลังใหม่ให้คุณแม่บนที่ดินของตัวเองแต่ติดเรื่องฟ้าฝนอยู่บ้างทำให้งานก่อสร้างล่าช้าไปนิดหน่อยซึ่งเจ้าตัวได้เผยภาพความคืบหน้าล่าสุดพร้อมกับแคปชั่นบอกว่าสร้างบ้านนาให้แม่อยู่ทุ่งนาบ้านสร้างทุ่งนาบ้านสร้างแต้ครับแล้วก็วงเล็บบอกว่าคือบ้านเกิดความคืบหน้าการก่อสร้างการก่อสร้างก็ล่าช้าช่างเพาะเทิงฝนเทิงลมคอยเฮ็ดเอาครับแม่กับเอื้อยมานามาดำนามาเกี่ยวข้าวสีได้มีหม่องอยู่หม่องเซาครับแล้วก็แฮชแท็กความสุขเล็กๆแฮชแท็กสวรรค์บ้านนาบรรยากาศดีบ้านสร้างแต้บ้านเกิดสร้างบ้านนาให้แม่คิดถึงคนบนฟ้าทุ่งนาพ่อโดยในภาพเผยให้เห็นถึงบรรยากาศสุดฟินริมทุ่งนาแถมติดกับบ่อบัวอีกด้วยแบบนี้สิที่เรียกว่าสวรรค์บ้านนาที่แท้ทรูค่ะ
โอ้โห น่ารักมาก
อืม
คือตอนแรกอะเราก็เอ๊ะหม่องอยู่หม่องเซาแปลว่าอะไรนะคะ
ค่ะ แปลว่าอะไรคะ
สรุปก็คือแปลว่าที่อยู่อาศัยนั่นเองอ่ะก็คือไปสร้างที่อยู่อาศัยไปสร้างบ้านให้แม่
อืม
อุ้ยน่ารักมากเลยอะ
ใช่แล้วนะคะ มาต่อกันที่ข่าวนี้ดีกว่านะคะ เรียกได้ว่าไฟลุกทีเดียวนะคะ หลังจากล่าสุด
อืม
แก๊งแก๊งของคุณแต้วเนี่ยก็มีการไปเที่ยวทะเลด้วยกันอะไรแบบนี้นะคะ ใส่ชุดว่ายน้ำว่าแซ่บแล้ว แต่ล่าสุดมีการออกมาโพสต์ภาพคู่กับไฮโซณัยเป็นครั้งแรก
ค่ะ อืม เปิดตัว
แน่นอนว่าชาวเน็ตมีทัวร์ลงเลยละค่ะ เปิดตัวแบบไม่ต้องกักกันแล้วค่ะสำหรับนักแสดงสาวแต้ว ณฐพรเตมีรักและไฮโซหนุ่มไฮโซณัยนะคะ ที่ซุ่มคบกันมาแบบเงียบๆมาสักระยะหนึ่งแล้ว โดยที่ล่าสุดสาวแต้วเองก็ตัดสินใจออกตัวโพสต์ภาพคู่กับหนุ่มหวานใจคนใหม่ลง Instagram ส่วนตัว ซึ่งหลังจากที่เจ้าตัวโพสต์ภาพดังกล่าวไปได้ไม่นาน ก็มีผู้ใช้ Instagram จำนวนมากนะคะ เข้ามาแสดงความคิดเห็น เช่น ผู้หญิงลงรูปคู่ก่อนซะงั้น เปิดตัวแฟนจริงแล้วจ้า คิดถึงพี่ต้นเลยเห็นภาพนี้แล้ว เหมาะสมกันมากๆเลยครับรักกันนานๆนะ แต่อย่าเกิน สิบ ปี แฮชแท็ก รีบๆแต่งได้ยิ่งดีค่ะ แล้วก็มีคนเมนว่านี่เพิ่งจะคุยกันจริงๆหรือเปล่า ออกตัวแรงนะ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยทีเดียวค่ะ
อืมคนก็ไปแซะเขาเนาะจริงๆแล้วก็เป็นเรื่องของคนสองคนแหละคุณแต้วก็เคยให้สัมภาษณ์แล้วว่าเรื่อง
อืม
move on เร็วหรือไม่เร็วจริงๆมันไม่ได้เกี่ยวกันหรอกมันก็คือเป็นเรื่องของเขาเรื่องของคนสองคนจริงๆคุณต้นก็ดูโอเคกับเรื่องนี้ด้วยเนาะ
อืม ค่ะ เอาเป็นว่าถ้าตอนนี้ผลงานของเขายังออกมาดีอยู่ไม่กระทบอะไร
อืม
เอาจริงๆนะ ก็อย่าไปว่าเขาเลย
ใช่ถูกต้องแล้วนะคะ
ค่ะ
มากันที่อีกหนึ่งคนนี้กันบ้างค่ะสาวๆแก๊งเฟอร์บี้ไปเที่ยวทะเลคนนี้ก็ไปเที่ยวทะเลเหมือนกันสำหรับคุณคริส หอวังนะคะพูดถึงเรื่องความแซ่บของเธอเนี่ยแน่นอนว่าคุณคริสไม่ทำให้เราผิดหวังไปดูกันค่ะ
อืม คนนี้เป็นสายเปิดหลัง
ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆก็คือแซ่บมากบางทีก็น้อยๆแต่ก็เอ๊ะทำไมยังเซ็กซี่หาเวลาว่างนะคะลงตัวก็รีบแพ็คกระเป๋าจองตั๋วเครื่องบินไปรับบรรยากาศชิลๆที่ทะเลอันดามันค่ะให้ร่างกายเนี่ยได้สดชื่นสำหรับคุณคริส หอวังนะคะที่นอกจากจะถือโอกาสพักผ่อนไปในตัวแล้วก็ยังถ่ายภาพสวยๆมาฝากแฟนๆใน Instagram ของเธอด้วยและเมื่อได้ไปเล่นน้ำทะเลทั้งทีค่ะคุณคริสก็ไม่ทำให้เราผิดหวังเลยเพราะว่าเธอนั้นขนชุดว่ายน้ำหลากหลายรูปแบบไปเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น one piece two piece ไปใส่อวดหุ่นสวยแล้วก็ผิวขาวๆเนี่ยโอ้โหให้มันสะท้อนแสงแข่งกับแดดไปเลยโดยเจ้าตัวค่ะจัดหนักจัดเต็มแบบไม่มียั้งนะคะทั้งชุดเอ่ยท่าโพสเอ่ยที่บอกเลยว่ากินกันไม่ลงงานนี้ค่ะเมื่อเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงเนี่ยรวมไปถึงแฟนคลับได้เห็นภาพเซตนี้ก็อดไม่ได้จริงๆที่จะต้องขอเข้ามาคอมเมนต์เพราะเพียงแค่มองผ่านหน้าจอจากมือถือเนี่ยก็รับรู้ได้เลยนะคะว่าโอ้ยองศาทั่วทั้งบริเวณที่เธออยู่ตอนนี้ต้องพุ่งสูงปรี๊ดทะเลเดือดเพราะความแซ่บไม่จำกัดของคุณคริสแน่นอนล่ะค่ะ อุ้ยแซ่บมากอ่ะ คือเธอไม่ต้องโชว์เยอะเลยอ่ะ
อืม
โชว์นิดหน่อยก็ดูเซ็กซี่ไปหมดแล้วอ่ะ
ใช่นะคะเป็นอีกหนึ่งคนที่จริงๆลุคเหมือนจะดูเท่แต่มีความเซ็กซี่เบา
อืม ใช่ sex appeal สูงมากจริงๆ
ๆใช่นะคะ
ค่ะ
มากันที่พัคโบกอมใครที่เป็นแฟนๆนะคะจะต้องร้องกรี๊ดกันแล้วล่ะ
กรี๊ดไปแล้วเมื่อกี้อืม
เอ อ เพราะว่าล่าสุดหลังจากที่ก่อนหน้านี้วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมก็มีการเข้ากรมไปแบบเงียบๆนะคะ แต่ว่าล่าสุดมีภาพออกมา มาพร้อมกับเครื่องแบบด้วย
อ้าอยากเห็น
เรียกว่าความน่ารักทะลุแมสทีเดียวค่ะ โบกมือนะคะเข้ากรมไปอย่างเงียบๆเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาสำหรับพัคโบกอมพระเอกหล่อละมุนแห่งซีรีส์ Reply หนึ่งเก้าเก้าแปด แล้วก็ล่าสุดนะคะกับ Record of Youth ค่ะ ล่าสุดค่ะมีภาพลุคแรกเลยในเครื่องแบบของเขาออกมาให้ได้เห็นกันนะคะ เรียกว่าแฟนๆก็ปลื้มทีเดียวกับความคิ้วทะลุแมสท่ามกลางเหล่าเพื่อนเด็กฝึกใหม่ในกรมซึ่งอย่างที่แจ้งกันไปก่อนหน้านี้นะคะว่าพัคโบกอมเลือกเข้าประจำการในกองดุริยางค์กองทัพเรือ และภาพแรกจากในกรมนี้ก็เรียกคอมเมนต์ชื่นอกชื่นใจจากเหล่าแม่ยกน้องยกได้อย่างล้นหลามเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะอีกหนึ่งข่าวดีล่าสุดคือเรื่องราวดีๆที่ทางบ้านเด็กกำพร้าแห่งหนึ่งออกมาเปิดเผยว่าพัคโบกอมคือคนปิดทองหลังพระมาทำงานอาสาสมัครดูแลเด็กๆของที่ศูนย์มายาวนานถึงเจ็ดปีแล้วนับตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม จนกระทั่งล่าสุดก่อนที่จะเข้ากรมค่ะ
และสำหรับใครนะคะที่คิดถึงพัคโบกอมอย่างที่แจ้งกันไปแล้วค่ะว่าซีรีส์เรื่องส่งท้ายก่อนเข้ากรมอย่าง Record of Youth ที่เขานำแสดงร่วมกับพัคโซดัมเพิ่งจะเริ่มลงจอทางสถานี ที วี เอ็น เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานี้นะคะ ซึ่งพอมาถึง episode ที่สองค่ะพระเอกคนนี้เนี่ยก็ทำเอาสาวกแฟนผลงาน แล้วก็ชาวอาร์มี่แฟนคลับวงบังทันบอยส์หรือว่า BTS นะคะต้องฮือฮากันเลย เมื่อเขาค่ะเลือกร้องเพลง Tomorrow Track จากปี สองพันสิบสี่ ของวง BTS มาร้องสื่อความในใจถึงความผิดหวังจากงานที่หวังไว้นะคะ แต่ก็ยังไม่คิดท้อแท้ หลังจากที่ไม่ได้รับเลือกเข้าร่วมเล่นในโปรเจกต์หนังที่หวังเอาไว้ตามท้องเรื่องค่ะ ในผลงานซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ พัคโบกอมสวมบทเป็นดารานายแบบดาวรุ่งนะคะ ที่หวังจะก้าวไปถึงฝั่งฝัน ขณะที่ทางพัคโซดัมเล่นเป็นช่างแต่งหน้ามือดี ในเรื่องราวการต่อสู้ของหนุ่มสาวในวงการแฟชั่นนั่นเองค่ะ
อือหือละมุนทีเดียวนะฮะหนุ่มในเครื่องแบบ
ใช่ โอ้ สูงเด่นมาแต่ไกล เอาใจไปเลยค่ะ
<laughs> เออนะคะได้ค่ะคุณเป็นแฟนคลับก็เหรอ
ใช่ ชอบมา ก เป็นแฟนมโนคนแรกในชีวิตของดิฉันเลย
อ่ะนะคะเพราะฉะนั้นก็เอารูปนี้ไปปริ้นแปะฝาบ้านนะคะ
แน่นอนที่สุดค่ะ มากันที่ R.Kelly กันบ้างนะคะ เจ้าของเพลงฮิตอย่าง
ค่ะ
I Believe I Can Fly แน่นอนว่าไม่มีใครไม่รู้จักเพลงนี้
อืม
เขาเนี่ยอย่างที่เราเคยรายงานข่าวกันไปกับข่าวฉาวล่วงละเมิดทางเพศนะคะ แล้วก็เหมือนไปโดนรุมทำร้ายในคุกก็เลยจะยื่นขออุทธรณ์
อืม ค่ะ
ให้ออกมากักตัวที่บ้านนะคะ เห็นว่าล่าสุดเนี่ยทางศาลไม่อนุญาตค่ะ ยังคงไม่ได้รับความเมตตาจากทางศาลในการร้องขอประกันตัวนะคะ เป็นรอบที่ หก แล้วล่ะค่ะ สำหรับ R.Kelly ศิลปิน อาร์ แอนด์ บี ชื่อเช้านะคะ เจ้าของเพลงฮิต I Believe I Can Fly ในวัย ห้าสิบสาม ปี ในฐานะผู้ต้องหาคดีล่วงละเมิดทางเพศผู้เยาว์รวมนับ สิบ กระทงเลยล่ะค่ะ ถึงแม้ว่าล่าสุดนะคะ จะมีการอ้างเรื่องถูกรุมทำร้ายในคุก รวมทั้งก่อนหน้านี้ก็ได้ระบุถึงเหตุผลของการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในเรือนจำแต่ว่าทางผู้พิพากษาค่ะก็มองว่า R.Kelly เนี่ยยังถือเป็นอันตรายต่อผู้คน หากได้รับการประกันตัวออกไปตามที่ร้องขอนะคะ ก็เลยยังคงต้องร้องเพลงรอไปก่อนล่ะค่ะ
อีกหนึ่งคนกับประเด็นล่วงละเมิดทางเพศที่ยังเป็นมหากาพย์ไม่จบสิ้นนั่นก็คือ Kevin Spacey ค่ะ ดารารุ่นใหญ่เจ้าของรางวัลออสการ์ล่าสุดนะคะถูกเจ้าของทุกข์เนี่ยร้องเรียนเพิ่มอีกสองราย โดยคนหนึ่งมีการเปิดเผยชื่อออกมาว่าคือแอนโทนี แรปนักแสดงชายจากซีรีส์ Star Trek Discovery กับโจทก์อีกหนึ่งรายที่ไม่เปิดเผยชื่อเต็มค่ะโดยทั้งสองคนต่างระบุต่อศาลในเมืองแมนฮัตตันระบุว่าเคยถูก Kevin Spacey ล่วงละเมิดทางเพศ สมัยยังเป็นหนุ่มวัยทีน ก่อนหน้านี้ที่แอนโทนีแรปออกมาแฉนั้น ทาง Kevin Spacey บอกเพียงว่าจำเหตุการณ์ตอนเจอกันไม่ได้ แต่ก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ เรื่องนี้ควรจะจัดการให้เรียบร้อยนะเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นภัยสังคมมากพอสมควร
ใช่แล้วล่ะค่ะ
ค่ะ
พักกันสักครู่นะคะ ช่วงนี้ช่วงหน้ากลับมาอัปเดตข่าวบันเทิงกันต่อกับเรื่องราวของคุณแพนสุรเกียรติค่ะ กลับมาช่วงนี้นะคะกับเรื่องราวของการเมาแล้วขับ
อืมนะคะเรื่องนี้ก็คือเป็นคดีความของคุณแพนสุรเกียรตินั่นเองนะคะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยหลายๆคนก็ออกมาวิจารณ์เยอะมากจริงๆล่าสุดทางช่องเจ็ดเนี่ยได้มีการรับผิดชอบสังคมอีกหนึ่งฝั่งเช่นเดียวกัน
อืม ค่ะ
นะคะมีการออกมาร่อนจดหมายยุติสัญญากับคุณแพนสุรเกียรติค่ะ หลังนักแสดงหนุ่มแพนสุรเกียรติบุญนาคก่อเหตุเมาแล้วขับรถชนคู่กรณีจนทำให้อีกฝ่ายได้รับความเสียหายซึ่งในที่เกิดเหตุตำรวจได้ตรวจวัดแอลกอฮอล์และพบว่ามีปริมาณสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบหก มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ล่าสุดนะคะต้นสังกัดทางช่องเจ็ดออกมามีการเผยจดหมายประกาศยุติสัญญากับแพนเรียบร้อยแล้วละค่ะโดยระบุว่าทางตัวของนักแสดงหนุ่มเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและทางช่องก็ได้ให้ความสำคัญและร่วมรณรงค์เมาไม่ขับมาโดยตลอดเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของสถานีและแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมทางช่องจึงขอยุติสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดของคุณสุรเกียรติบุญนาคตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ
ทางด้านคุณแพนนะคะก็ได้มีการออกมาโพสต์ขอโทษสังคมค่ะโดยมีข้อความว่าผมขอโทษครับผมรู้สึกผิดกับเหตุการณ์ในวันนั้นที่เกิดขึ้นในตอนนี้สภาพจิตใจผมแย่มากผมอยากขอโทษกับทุกคนขอโทษสังคมขอโทษทางพี่คู่กรณีด้วยที่ผมขับรถชนขอโทษพี่ๆตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ขอโทษช่องขอโทษแฟนละครที่เป็นแบบอย่างที่ไม่ดีและขอโทษคุณพ่อคุณแม่ที่ต้องมาเดือดร้อนเพราะผมการเมาแล้วขับเป็นสิ่งที่ไม่ดีทำให้ผมขาดสติและการไม่มีสติทำให้ผมพังทุกอย่างและมันจะเป็นบทเรียนครั้งสำคัญในชีวิตของผมที่ผมจะไม่ทำตัวแบบนี้อีกผมขอโทษครับพร้อมกับยังทิ้งท้ายด้วยนะคะว่าตนเนี่ยก็เป็นคนธรรมดาหาเช้ากินค่ำและการที่แม่ของตนออกมาปกป้องก็ทำไปเพราะว่าความรักของคนเป็นแม่และเรื่องที่เกิดขึ้นก็เป็นความผิดของตนแต่เพียงคนเดียวอย่าไปต่อว่าแม่ของตนเลยพร้อมกับกล่าวขอโทษสังคมอีกครั้งด้วยล่ะค่ะ
ก็ให้เป็นเรื่องราวตัวอย่างกันแล้วกันนะคะบางทีมีมาเรื่อยๆเลยเรื่องของการเมาแล้วขับเนาะ
ใช่แล้วนะคะ
อืม
มากันที่สาวคนนี้บ้างดีกว่าค่ะสำหรับสาวมารีน่านะคะที่ก่อนหน้านี้เหมือนมีประเด็นถูกจับโยงไปว่าเธอเนี่ยไปมีใจให้กับพี่เขยของตัวเองนั่นก็คือคุณป๊อกนั่นเองก่อนหน้านี้คุณมากกี้กับคุณป๊อกก็ได้ออกมาเคลียร์แล้วนะว่าข่าวนี้มันไม่น่าจะเป็นเรื่องจริงแน่นอนล่าสุดค่ะมาถึงคิวของคุณมารีน่าบ้างออกมาพูดเหมือนกันค่ะ
อืม
เธอจะมาเคลียร์เรื่องชื่อของแฟนเธอด้วยนะเพราะว่าคนเข้าใจผิดกันเยอะมาก
ค่ะ
หลังจากที่คุณมารีน่านะคะตกเป็นประเด็นดราม่าค่ะว่าตนเนี่ยเป็นนางเอกสาวที่แอบมีใจให้พี่เขยซึ่งก่อนหน้านี้นะคะคุณป๊อกกับคุณมากกี้เนี่ยก็ได้ออกมาปฏิเสธไปแล้วล่ะค่ะว่าข่าวลือไม่ใช่ความจริงแน่นอนล่าสุดนะคะทางคุณมารีน่าก็เลยได้ออกมาเปิดใจเคลียร์ประเด็นนี้ด้วยว่าไม่ใช่ความจริงเลยค่ะก็สงสัยว่าทำไมเนี่ยคนถึงคิดอย่างนั้นถ้าคนอื่นได้มาอยู่ในจุดของเราเขาจะทำอะไรแบบนั้นหรอเพราะว่าเราเนี่ยไม่มีทางคิดอะไรแบบนั้นแน่นอนส่วนตัวได้คุยกับคุณมากกี้แล้วนะคะแล้วก็ยังแซวกันขำๆว่าเป็นแผนโปรโมทเพลงหรือเปล่า มองว่าเป็นเรื่องตลกมากแล้วก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยเป็นครอบครัวที่สนิทกัน แล้วก็รู้จักกับพี่ป๊อกมานานแล้วด้วย ตนก็เลยมองว่าเป็นพี่ชายคนนึง แล้วก็ไม่ได้รู้สึกอะไรกับเรื่องนี้เลยค่ะ
เมื่อถามถึงความรู้สึกของหวานใจอย่างหนุ่มเนม มารีน่าก็บอกว่าเขาโอเค เพราะว่าสนิทกับพี่ป๊อก แต่จะเป็นห่วงความรู้สึกของเรามากกว่า เพราะเวลาทำงานเราจะจริงจัง เขาไม่อยากให้มีอะไรมารบกวนการทำงานของเรา เราก็บอกเขาว่าไม่ต้องห่วง ส่วนตัวเขาเองไม่ได้สนใจอะไรเลย เพราะมันเป็นเรื่องอะไรก็ไม่รู้ นอกจากนี้มารีน่ายังชี้แจงเรื่องของชื่อแฟนหนุ่ม หลังมีหลายคนเข้าใจผิดคิดว่าชื่อกล้าค่ะ เจ้าตัวก็บอกว่าหวานใจเนี่ยชื่อพี่เนมนะ หลายคนเขียนผิดอยากให้แก้ข่าวด้วย แถมยังทิ้งท้ายขำๆว่าหนุ่มเนมเนี่ยสับสนไปหมดแล้วว่าตัวเองชื่ออะไร นี่ถ้าเป็นหนุ่มๆเจ้าชู้เนี่ยนะ แล้วมีคนไปเขียนว่าแบบชื่อแฟนผู้หญิงเป็นชื่อคนนั้นคนนี้แล้วผิดคนเนี่ยน่าจะบ้านแตก
เออ
อันนี้ดีที่เป็นฝ่ายชายเป็นคนแบบเออนะคะ
อันนี้เป็นฝ่ายชาย อ่ะ
อืม
ก็ถือว่าเคลียร์เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ว่าไม่ใช่แน่นอนที่จะแบบว่าไปแอบชอบแอบรักพี่เขยตัวเองเอ๊ะ ถ้าไม่ใช่คุณมารีน่าจะเป็นใครดี
อืม ไม่น่ามีแล้วแหละเอาจริงข่าวน่าจะแบบว่าไม่ได้มีมูลอะไรมา
ข่าวนี้จะมีมูลหรือเปล่า
คนอาจจะคิดไปเอง
อืม
เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้อยู่มานานมากแล้วจริงๆ
ใช
จ่บสักทีเคลียร์ชัดทุกฝั่งแล้วนะคะ
ถูกต้อง ใช่แล้วค่ะ
ปิดท้ายกันค่ะสำหรับคุณโบกี้ไลออน ก่อนหน้านี้มีดราม่านานแล้วเหมือนกันนะคะ ที่มีการเล่นคอนเสิร์ต แล้วก็มีการฉีกแผ่นที่เขากั้นเอาไว้ออกมา
อืม
ล่าสุดเจอตัวต้องไปถามซะหน่อยค่ะว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างค่ะ
เสียงตัวเองแทนเสียงดนตรี
ดงปรากหรือว่าดงปรากฏเนี่ยนะคะวลีฮิตที่หลายๆคนก็พูดถึงเจ้าของวลีฮิตนี้มาจากนักร้องสาวโบกี้พิษณีวีระสุทธิมาศตอบว่าไม่มีความหมายอะไร งงมากว่าเป็นกระแสได้ยังไง จริงๆแล้วนะมีเพลงชื่อนี้แต่ปล่อยออกมาไม่ได้ พร้อมกันนี้นะคะประเด็นดราม่าฉีกพลาสติกป้องกันโรคที่เป็นดราม่าเธอบอกว่ากระทบจิตใจมากๆ คือเรามองไม่เห็นคนดู ทีมงานบอกให้ฉีกดู คือเราเนี่ยก็สื่อสารกันหน้างาน ก็ต้องขอโทษด้วย จากนี้จะต้องระวังมากขึ้นค่ะ
มันงงว่ามันเป็นกระแสได้ยังไง เพราะว่าตอนนั้นแบบไม่ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นคำฮิตใน story เหมือนแบบให้ให้มีถามตอบ คิว แอนด์ เอ ใน story ค่ะ แล้วก็เหมือนมีคนถามว่าแบบคบกับแฟนได้ยังไง ก็เลยเล่าว่าแบบเราพิมพ์ไปหาเขาว่าดงบรักคือเหมือนเขาไม่ตอบไลน์เราเราก็เลยดงบรักกะว่าต้องตอบแน่ๆ สรุปอ่านไม่ตอบนะคะ จริงๆแล้วมีเพลงที่แบบจริงๆมันชื่อนี้เลยค่ะ แต่ว่าพอ <laughs> พอมีคำอันนี้ออกมาเราไม่กล้าปล่อย เพราะว่าแบบไม่อยากใช้คำนี้เล่นกับเพลงแล้วเดี๋ยวแบบจะขยี้ไปกันใหญ่ จริงๆมันไม่มีความหมายค่ะ มันเป็นคำที่พูดแล้วงง สำหรับใช้กับคนที่ชอบใครสักคนแล้วเขาอยากหาเรื่องคุยกระทบกระเทือน มาก <laughs> มากเลยค่ะ แบบว่าดราม่ามากๆแบบตอนนั้นก็แบบมืดแปดด้านไม่คิดว่าชีวิตจะต้องแบบเหมือนมาเจอเรื่องแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอมาเออรู้สึกมันก็ได้สอนอะไรเราหลายๆอย่างว่าแบบว่าบางอย่างที่เราทำอะไรเราต้องไต่ตอง มีการคุยคุยกันส่งซิกกัน ว่าแบบว่าถ้ามองไม่เห็นก็สามารถได้เลยอะไรอย่างงี้ค่ะ ซึ่งตอนแรกตอนแรกโบไม่ไม่ค่อยได้ยินว่าเขาพูดอะไรเท่าไหร่ แล้วเขาก็เหมือนมีมีคนฝากมาหลายๆรอบอะไรเงี้ย ก็เลยเออหรือลองดูไหม แต่ในใจก็คิดว่าเฮ้ยจะเป็นอะไรไหมวะ เพราะว่าเอ่อในกล้องมันก็จะเห็นแค่เราฉีก แต่เขาไม่รู้ว่าจริงๆแล้ว บางคนก็คิดว่าหนูเมาหรือหนูแบบเป็นบ้าบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วคนจริงๆแล้วไม่มีใครอยากทำลายข้าวของสาธารณะอะไรอย่างนั้นอยู่แล้ว ตอนนั้นก็ขอใช่ก็ขอโทษ เพราะว่าจริงๆแล้วสุดท้ายก็เป็นความผิดหนูอยู่ดีที่ตัดสินใจฉีกขอโทษค่ะ แล้วก็แบบว่าคิดว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นอุทาหรณ์ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ แล้วก็ถ้าทำอะไรก็อยากให้แบบคิดเยอะๆ อันนี้บอกตัวเองนะคะ
อืมจริงๆเธอเป็นคนน่ารักนะจริงๆเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ประถมนะคนเนี้ย
อืม เอาเหรอจริงเหรอเอาอายุเท่าๆคุณเลยเหรอ
เออเขาเป็นคนไม่มีอะไรเลยใช
อ่ืม
นะคะก็อาจจะแบบว่าอยู่หน้างานคงงงๆแล้วก็แบบเอายังไงดีเอายังไงดีแล้วก็ตัดสินใจทำไป
อืม
ไม่ได้ตั้งใจแหละนะคะ
ใช่นะคะอ่ะสำหรับวันนี้ข่าวหมดลงแล้ว แต่ว่าแฟนคลับของสามหมีตัวป่วนเนี่ยเตรียมเฮกันได้เลยนะคะ
อืม
เพราะว่าจะกลับมาอีกครั้งแล้ว
ค่ะ
กับการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ค่ะ ของเหล่าสามหมีจอมป่วน We Bare Bears นั่นเองนะคะ Grizzly Pan Pan แล้วก็ Ice Bear จากช่องการ์ตูนดังระดับโลก Cartoon Network ค่ะ ที่ครั้งนี้มาโชว์ความซ่าความน่ารักในรูปแบบของภาพยนตร์เป็นครั้งแรก กับสามหมีจอมป่วน The Movie We Bare Bears The Movie
โดยมาพร้อมกับเซอร์ไพรส์สุดพิเศษกับการคว้าตัวนักแสดงหนุ่มสุดฮอตชาวไทยขวัญใจคนเอเชีย มาริโอ เมาเรอร์มาร่วมให้เสียงพากย์ไทยในภาพยนตร์ We Bare Bears The Movie กับบทเจ้าหน้าที่ทราวตัวแทนองค์กรควบคุมสัตว์ป่าแห่งชาติ ที่เป็นเหมือนคู่ปรับกับแก๊งสามหมีจอมป่วน Grizzly Pan Pan และ Ice Bear สำหรับแฟนๆ ที่อยากติดตามผลงานการพากย์เสียงของมาริโอใน We Bare Bears The Movie นั้น สามารถติดตามความสนุกพร้อมกันได้ในวันที่ สิบสอง กันยายนนี้ ทางช่อง Cartoon Network เวลา สิบนาฬิกาค่ะ
นอกจากนี้นะคะทาง Cartoon Network ค่ะ ก็ยังชวนแฟนๆ ทั่วเอเชีย ร่วมปาร์ตี้ระหว่างชมภาพยนตร์นะคะ เพียงแค่แชร์ภาพของคุณแล้วก็เพื่อนๆ ในบรรยากาศสนุกสนานระหว่างชมภาพยนตร์ แล้วก็โพสต์ แฮชแท็ก ซี เอ็น Watch Party และ แฮชแท็ก We Bare Bears ลงบนช่องทางโซเชียลมีเดียของคุณค่ะ โดยสามารถดาวน์โหลดภาพธีมปาร์ตี้ We Bare Bears นะคะ เพื่อใช้สำหรับตกแต่งภาพ สร้างสีสันผ่าน Instagram ได้ทาง Cartoon Network Asia dot com slash we bare bears the movie ค่ะ
Have you heard the good news?
น่ารักทีเดียวนะคะไปฟังกันว่าพี่โอของเราในเวลาพากย์ออกมาจะเป็นอย่างไร น่าจะน่ารักทีเดียวแหละ
ใช่แล้ว ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ ติดตามได้นะคะ แล้วก็ยังสามารถติดตามข่าวสารที่น่าสนใจของ True Visions ได้
ค่ะ
ผ่านทาง ไลน์ แอดค่ะ at True Visions หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code มาเลยก็ได้นะคะ รวมไปถึงอีกหนึ่งช่องทางกับ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี YouTube ด้วยค่ะ True Visions Official ค่ะ
พูดคุยได้ที่อีเมลด้านล่างนี้เลยนะคะ รวมไปถึง True ไอ ดี ค่ะ ไปดาวน์โหลดกันได้ แอปเดียวครบสุดทุกความสนุกและสิทธิพิเศษค่ะ
วันนี้พระแพรนิวและทีมงานลาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่ติดตาม Good Morning Inside กันทางช่อง True Insight เอช ดี นะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย ยังมีคลิปอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย แต่ถ้าไม่อยากพลาดชมกันแบบสด ๆ นะคะ เข้าไปดูกันได้ที่ Facebook Fan Page True Insight เอช ดี รวมถึงช่องทางอื่น ๆ ข้างล่างนี้ใต้คลิปได้เลยค่ะ